จังหวัดน่าน ดินแดนเล็กๆทางภาคเหนือของไทย ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาสูงใหญ่และสายน้ำอันบริสุทธิ์ หากมองจากแผนที่ ประเทศไทยอาจดูวุ่นวายด้วยเมืองใหญ่ ผู้คนมากมายและความเร่งรีบไม่รู้จบ แต่เมื่อสายตาเลื่อนขึ้นสู่มุมหนึ่งของภาคเหนือ ชื่อน่านกลับโดดเด่นขึ้นมาอย่างสงบงาม น่านคือจังหวัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมล้านนาที่เข้มข้น ธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์ และวิถีชีวิตผู้คนที่เรียบง่ายราวกับเวลาหมุนช้าลงกว่าที่อื่น ตลอดเส้นทางแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านกลางเมือง ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรโบราณ นครรัฐน่าน ที่มีอายุกว่าพันปี เมืองที่เคยรุ่งเรืองบนเส้นทางการค้าและศิลปะวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อ ไทยพวน และชาวล้านนา ศิลปกรรมอันลือชื่ออย่างภาพจิตรกรรม กระซิบรักบรรลือโลก วัดภูมินทร์ไม่เพียงเป็นงานศิลป์ที่สวยงาม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แทนความอ่อนโยนของผู้คนน่านที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ภูเขาสูงสลับซับซ้อนในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูคา นับเป็นสมบัติทางธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์ มีทั้งป่าดิบดึกดำบรรพ์ต้นชมพูภูคาที่พบเพียงไม่กี่แห่งในโลก รวมถึงหมู่บ้านไทยลื้อในอำเภอบ่อเกลือ ที่ยังคงรักษาวิถีดั้งเดิมไว้ได้อย่างงดงาม รอยยิ้มของคนในชุมชนเล็กๆเหล่านี้ คืออีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้น่านเป็นเมืองที่ไม่เคยจางจากใจผู้มาเยือน สารคดีนี้จะพาคุณเดินทางไปสัมผัสจิตวิญญาณของเมืองน่าน ทั้งประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ และผู้คนที่ดำรงชีวิตอย่างกลมกลืนกับผืนแผ่นดิน มาร่วมเปิดประตูสู่จังหวัดน่าน เมืองแห่งความสงบที่งดงามเหนือกาลเวลา
ประวัติความเป็นมาของจังหวัดน่าน จังหวัดน่านเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี ตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว น่านเป็นดินแดนแห่งขุนเขาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ และวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ การก่อตั้งและอาณาจักรหริภุญชัย หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าพื้นที่จังหวัดน่านมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ สันนิษฐานว่าเมืองน่านเริ่มก่อตั้งขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองภูเพียงแช่แห้ง ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ในอดีตน่านเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรหริภุญชัย ต่อมาเมื่ออาณาจักรหริภุญชัยเสื่อมอำนาจลง น่านจึงได้กลายเป็นเมืองอิสระ และมีความสัมพันธ์อันดีกับอาณาจักรสุโขทัย โดยเฉพาะในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและศาสนาพุทธนิกายลังกาวงศ์เข้าสู่เมืองน่าน สมัยล้านนาและพม่า ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ น่านถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในสมัยพระยาคำภู กษัตริย์แห่งล้านนา และอยู่ภายใต้การปกครองของล้านนามาเป็นระยะเวลานานหลายร้อยปี ในช่วงนี้น่านได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากล้านนาอย่างมาก โดยเฉพาะรูปแบบสถาปัตยกรรม ศิลปะ และประเพณีต่างๆ ต่อมาในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พม่าได้เข้ามารุกรานและยึดครองล้านนา ทำให้น่านตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าเป็นระยะระยะ สร้างความเสียหายและเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองหลายครั้ง สมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระยาจ่าบ้านและพระยากาวีละ ได้ร่วมกันขับไล่พม่าออกจากล้านนา น่านจึงกลับมามีอิสระอีกครั้ง และเข้าร่วมกับกรุงธนบุรี ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น น่านยังคงมีความสัมพันธ์อันดีกับราชสำนักสยาม และได้รับการแต่งตั้งเจ้าผู้ครองนครปกครองเมืองน่านเรื่อยมา ในสมัยรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สยามได้มีการปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาค เพื่อรวมศูนย์กลางเข้าสู่ส่วนกลาง น่านจึงถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามอย่างสมบูรณ์ และมีการจัดตั้งเป็นมณฑลพายัพ และต่อมาเป็นจังหวัดน่านในรูปแบบการปกครองสมัยใหม่
ภูมิศาสตร์ของจังหวัดน่าน ทำเลที่ตั้ง ภูเขา แม่น้ำ และอากาศ ทำเลที่ตั้งและภูมิประเทศ จังหวัดน่านตั้งอยู่ทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีอาณาเขตติดกับประเทศลาวทางทิศเหนือและตะวันออก ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนและหุบเขาแคบยาว คิดเป็นพื้นที่ภูเขากว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจังหวัด ทำให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ภูเขา น่านถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาสำคัญสองแนวคือ เทือกเขาหลวงพระบาง และเทือกเขาผีปันน้ำ ยอดเขาที่โดดเด่นที่สุดคือ ดอยภูคา ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัด ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมตร เทือกเขาเหล่านี้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำคัญ และปกคลุมด้วยป่าไม้ที่ยังคงความสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่ แม่น้ำ หัวใจของจังหวัดคือแม่น้ำน่าน ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางตอนเหนือ ไหลผ่านกลางจังหวัดจากทิศเหนือลงใต้ และเป็นสายน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมและเมืองต่างๆ ก่อนจะไหลลงไปรวมกับแม่น้ำสายอื่น เพื่อกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อากาศ น่านมีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน แบ่งเป็นสามฤดูชัดเจน ฤดูร้อน ร้อนอบอ้าว มีนาคมถึงพฤษภาคม อุณหภูมิสูง ฤดูฝน ฝนตกชุก มิถุนายนถึงตุลาคม ฤดูหนาว หนาวเย็นสบาย พฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ โดยเฉพาะบนพื้นที่สูง เช่น ดอยภูคา และวังน้ำเย็น มีอากาศหนาวจัด และมักเกิดทะเลหมอกได้บ่อยครั้ง ทำให้เป็นช่วงที่น่าท่องเที่ยวที่สุด ภูมิศาสตร์ของน่านจึงมีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยภูเขาที่สลับซับซ้อน และแม่น้ำน่านที่เป็นแกนกลาง หล่อหลอมให้เกิดวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สวยงามควบคู่กันไป
วัฒนธรรมประเพณี จังหวัดน่าน จังหวัดน่านเป็นดินแดนที่มีวัฒนธรรมและประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความเชื่อ และความผูกพันกับธรรมชาติของชาวล้านนาตะวันออก ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ภาษาและสำเนียง ชาวน่านส่วนใหญ่ใช้ภาษาไทยถิ่นเหนือ หรือที่เรียกว่าภาษาเมือง โดยมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หรือที่เรียกว่าสำเนียงน่าน ซึ่งมีความไพเราะและแตกต่างจากสำเนียงเชียงใหม่ลำพูนเล็กน้อย ประเพณีที่สำคัญ ประเพณีตานก๋วยสลาก หรือทานสลากภัต เป็นประเพณีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ โดยมีการจัดทำก๋วยสลาก หรือเครื่องไทยทานต่างๆ บรรจุในตะกร้า หรือภาชนะสวยงาม แล้วนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ตามสลากที่จับได้ มักจัดขึ้นในช่วงออกพรรษา ประเพณีแข่งเรือยาว เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดน่าน มักจัดขึ้นในช่วงปลายฤดูฝน กันยายนถึงตุลาคม บริเวณแม่น้ำน่าน โดยมีเรือที่เป็นเอกลักษณ์คือ เรือพญานาค ที่หัวเรือแกะสลักเป็นรูปพญานาค ประเพณีนี้สะท้อนถึงความสามัคคี ความสนุกสนาน และความศรัทธาในแม่น้ำ ประเพณีสลุงหลวงห้วยน้ำหิน เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในบางอำเภอ เช่นอำเภอท่าวังผา เป็นการนำสลุงหลวง หรือภาชนะขนาดใหญ่ มาบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งต่างๆ เพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ประเพณีงานบุญเข้าพรรษา ออกพรรษา เช่นเดียวกับภาคอื่นๆ มีการทำบุญถวายเทียนพรรษา การแห่เทียน และการฟังเทศน์ฟังธรรม ศิลปะและหัตถกรรม จิตรกรรมฝาผนัง โดดเด่นที่สุดคือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดภูมินทร์ กระซิบรักบรรลือโลก แสดงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวน่านในอดีต ผ้าทอ มีชื่อเสียงด้านผ้าทอพื้นเมือง เช่นผ้าทอไทยลื้อ ซึ่งมีลวดลายและสีสันเป็นเอกลักษณ์ เครื่องเงิน งานหัตถกรรมเครื่องเงินที่สวยงามและประณีต สถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลจากศิลปะล้านนาและพม่า เห็นได้จากวัดวาอารามต่างๆ ที่มีศิลปะการสร้างวิหาร โบสถ์ และเจดีย์ที่งดงาม เช่น วัดภูมินทร์ วัดพระธาตุแช่แห้ง และวัดช้างค้ำวรวิหาร วัฒนธรรมและประเพณีของน่าน จึงเป็นมรดกอันล้ำค่าที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของผู้คนในดินแดนแห่งนี้ และเป็นเสน่ห์สำคัญที่ดึงดูดผู้คนให้มาสัมผัสอย่างไม่ขาดสาย
วิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดน่านมีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับธรรมชาติ สภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและหุบเขา ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตและอาชีพหลักของคนในพื้นที่ การเกษตร ประชากรส่วนใหญ่ในน่านมีอาชีพหลักคือเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งมักจะปลูกแบบนาขั้นบันไดตามไหล่เขาในบางพื้นที่ และปลูกในที่ราบลุ่มแม่น้ำน่าน นอกจากข้าวแล้วยังมีการปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นๆ เช่น ข้าวโพด เป็นพืชไร่สำคัญในพื้นที่สูง ถั่วเหลือง ถั่วลิสง พืชผักสวนครัวต่างๆ ผลไม้เช่น ลิ้นจี่ ลำไย เงาะ ส้มโอ ซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของน่าน ยางพาราและกาแฟในพื้นที่สูง บางแห่งการทำเกษตรยังคงใช้วิถีแบบดั้งเดิมผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และความอุดมสมบูรณ์ของดิน ความเชื่อและศาสนา ชาวน่านส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ซึ่งเป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิต ความเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ การทำบุญทำทาน และการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญ ความเชื่อในเรื่องผีบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงฝังรากลึกในชุมชน มีการประกอบพิธีกรรมเพื่อบูชาและเคารพสิ่งเหล่านี้ การนับถือพญานาค สะท้อนผ่านประเพณีแข่งเรือยาวที่มีหัวเรือเป็นรูปพญานาค ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำที่คอยปกปักรักษา การถือป่าและต้นไม้ ด้วยความผูกพันกับธรรมชาติ ชาวน่านจำนวนมากยังคงมีความเชื่อและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคารพป่าไม้และสิ่งแวดล้อม อาชีพอื่น ๆ นอกจากเกษตรกรรมแล้วยังมีอาชีพเสริมและอาชีพอื่น ๆ ที่สำคัญได้แก่ หัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น การทอผ้า ผ้าทอไทลื้อ การทำเครื่องเงิน งานแกะสลักไม้ ซึ่งสร้างรายได้เสริมและเป็นสินค้าหัตถกรรมที่มีชื่อเสียง การค้าขาย โดยเฉพาะในตัวเมืองน่านและตามแนวชายแดน การท่องเที่ยว ปัจจุบันการท่องเที่ยวเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริการ การนำเที่ยว และการผลิตสินค้าที่ระลึก รับราชการและพนักงานบริษัทในเขตเมืองและพื้นที่ใกล้เคียง โดยรวมแล้ววิถีชีวิตของผู้คนในน่านยังคงรักษาความเรียบง่าย ผสมผสานกับการยึดมั่นในความเชื่อและประเพณี ควบคู่ไปกับการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเศรษฐกิจสมัยใหม่
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดน่าน จังหวัดน่านเป็นอีกหนึ่งปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ด้วยภูเขาสลับซับซ้อน วัดวาอารามเก่าแก่ และวิถีชีวิตอันเงียบสงบทำให้ที่นี่มีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างยิ่ง แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม วัดภูมินทร์ วัดคู่บ้านคู่เมืองน่าน ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบจตุรมุขคล้ายจอมแห มีบันไดนาคเลื้อยทั้งสี่ทิศ ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูป ปางมารวิชัย สี่องค์ หันหน้าออกสู่ประตูทั้งสี่ทิศ ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่าน หรือกระซิบรักบรรลือโลก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเมืองน่าน วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง เป็นปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดน่าน เป็นพระธาตุประจำปีเถาะหรือปีกระต่าย ด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ผสมสุโขทัย องค์พระธาตุสูง ห้าสิบห้า เมตร ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีการประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นที่งดงามพิสดาร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน ตั้งอยู่ในอดีตหอคำหลวงของเจ้าผู้ครองนครน่าน จัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และเรื่องราวประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม รวมถึงวิถีชีวิตของชาวน่าน รวมถึงงาช้างดำ คู่บ้านคู่เมืองน่าน วัดช้างค้ำวรวิหาร หรือวัดหลวงกลางเวียง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีพระเจดีย์ประธานทรงลังกา ตั้งอยู่บนฐานทักษิณที่มีช้างล้อมรอบ แสดงถึงความยิ่งใหญ่และมั่นคง เสาหลักเมืองน่าน ประดิษฐานอยู่ในวัดมิ่งเมือง เป็นเสาหลักเมืองที่สร้างขึ้นตามความเชื่อโบราณ เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ครอบคลุมพื้นที่ป่าดิบเขาอันอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำน่าน มีจุดชมวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกที่สวยงาม และเป็นที่เดียวในโลกที่ค้นพบ ต้นชมพูภูคา พืชหายากใกล้สูญพันธุ์ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน มีความโดดเด่นด้านทัศนียภาพของแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านหุบเขา มีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกอันงดงาม ที่ดอยเสมอดาว และผาหัวสิง รวมถึงแก่งหลวงที่เป็นจุดล่องแก่งยอดนิยม บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขา โบราณ ตั้งอยู่ในอำเภอบ่อเกลือ เป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์บนภูเขาที่มีมาแต่โบราณ แสดงให้เห็นภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชาวบ้านในการทำเกลือ แหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตและชุมชน ถนนคนเดินเมืองน่าน จัดขึ้นทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ บริเวณข่วงเมืองน่าน เป็นแหล่งรวมสินค้าพื้นเมือง อาหารอร่อย และการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน หมู่บ้านหัตถกรรมไทลื้อในอำเภอปัว นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชม และเรียนรู้วิธีการทอผ้าไทลื้อ ที่มีลวดลายและสีสันสวยงาม จังหวัดน่านจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความงามของธรรมชาติ ความรุ่งเรืองของอารยธรรม และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยเสน่ห์
บทสรุปจังหวัดน่าน จังหวัดน่านเป็นอัญมณีแห่งล้านนาตะวันออกที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตลอดการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ เราได้เห็นถึงการก่อร่างสร้างเมืองที่ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี การผลิบานของวัฒนธรรมที่เข้มแข็งจากอิทธิพลล้านนา การต่อสู้เพื่อรักษาเอกราช จนมาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยในปัจจุบัน ภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยขุนเขา แม่น้ำน่านที่เป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่ รวมถึงภูมิอากาศที่เอื้อต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ได้หล่อหลอมให้เกิดวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผูกพันกับธรรมชาติและศาสนาพุทธ ประเพณีสำคัญอย่างการแข่งเรือยาว หรือตานก๋วยสลาก สะท้อนถึงความศรัทธาและความสามัคคี ขณะที่งานหัตถกรรมผืนบ้าน เช่นผ้าทอและเครื่องเงิน ก็เป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่น่าภาคภูมิใจ น่านยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าประทับใจ ด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามอันงดงามอย่างวัดภูมินทร์และพระธาตุแช่แห้ง ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของอุทยานแห่งชาติดอยภูคาและศรีน่าน รวมถึงวิถีชีวิตชุมชนที่ยังคงรักษาเสน่ห์ดั้งเดิมไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ขอขอบคุณที่ได้ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวและเสน่ห์ของจังหวัดน่านไปด้วยกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่ได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจังหวัดน่าน และหวังว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านสู่เมืองน่าน เพื่อสัมผัสประสบการณ์อันน่าประทับใจด้วยตัวท่านเอง ขอขอบคุณครับ